หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารักอีกคำว่าเรา มันเป็นเพียงละคร แค่ตอนอยู่กับฉัน ทุกครั้งที่ละสายตา เวลาห่างกันทุกที ฉันคนนี้กลายเป็นตัวอะไร ฉันรู้ว่ารักสวยงาม ฉันรู้ว่ารักคือไฟ ที่เผาทำลายคนให้เหมือนตายเพราะเธอ เจออะไรที่หนักหนา มาทั้งชีวิต ก็คิดไปว่าเธอคือคนคนนั้น ที่จะไม่ทำให้ใจปวดร้าว หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารักอีกคำว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาบอก พอแล้วที่ให้เธอ จะไม่เพ้อทำตัวให้อ่อนไหว คงต้องเหงา แต่คงไม่ตาย เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วเธอ ไม่ต้องมาหาวิธีทำดีเมื่อตอนสายไป รู้เอาไว้ฉันก็ยังเป็นคน คนโดนซัดมาแล้วหลายที ไม่มีอะไรต้องทน ใจนี้มันปนไปไม่เหลือก็เพราะเธอ จะอะไรที่หนักหนา มาทั้งชีวิต ก็คิดไปว่าเธอคือคนคนนั้น ที่จะไม่ทำให้ใจปวดร้าว หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารัก อีกคำว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาบอก พอแล้วที่ให้เธอ จะไม่เผลอทำตัวให้อ่อนไหว คงต้องเหงา แต่คงไม่ตาย เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วเธอ หมดชีวิตฉันให้เธอ แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารัก อีกคำว่าเรา เอามันไปไกลๆไม่ต้องมาบอก พอแล้วที่ให้เธอ จะไม่เผลอทำตัวให้อ่อนไหว คงต้องเหงา แต่คงไม่ตาย เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้วเธอ